ไอให้น้องโบไปกดเงินเนี่ยไอให้กดครั้งละหมื่นนะคะทุกคน ครั้งละหมื่นเนี่ย3 วันเนี่ยไอไปกดอีกพอไอว่าแบบนี้พัดรับบ่ได้ทั้งที่ไอก็บ่เคยได้ส่งนะคะ iPhone มันจะร้อนกว่า Android เยอะเลยนะ ฮอตโกโมจะใส่เสื้อแขนยาว เดี๋ยวไอคัดไซส์ก่อนเด้อทุกคน ไม่ใช่คัดไซส์หรอก ก็คือแบบอันใด สมควรแถมอันใดสมควรขาย ไซส์มันคือไอบอกนะทุกคนปะปนกันไปนะ อย่าว่าให้กันนะคะ ทุกคนจ้ะ เพราะว่า สักเซนแนวใดเนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะ เล็กใหญ่ผสมกันไปส่วนอันนี้นะที่เป็นหัวอย่างนี้นะไอแถมไปนะคะ ทุกคนจ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาแพ็คของส่งลูกค้านะคะ เป็นพญาอึ่งนะคะพญาอึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจจะบอกสรรพคุณก่อนเนาะ สำหรับต้นมันสำหรับต้นนะคะ ปลูกเพื่อเป็นสิริมงคลกับเรานะคะ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านจากเรือนจากเรานะคะ ส่วนหัวของมันสามารถที่จะ เวลาที่เราโดนสัตว์มีพิษกัดต่อย ไม่ว่าจะเป็นแมงมุมเอยแมงป่องเอยแมงงอดเอยอะไรที่เป็นสัตว์มีพิษเราก็เอาหัวของเพิ่นนะไปฝนฝนฝนแล้วก็ทาตรงบริเวณที่เราโดนสัตว์มีพิษกัดต่อยนะคะแล้วก็ปลูกไว้หน้าบ้านก็จะกันคุณไสยแล้วก็กันมนต์ดำด้วยนะคะ พูดง่ายๆก็คือปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากชีวิตของเราส่วนดอกนะคะ ดอกของมันมันจะออกแค่ฤดู เดือนมีนานะคะ เดือนมีนา เดือนมีนาปุ๊บเนี่ยพวกนี้มันก็จะแห้งคล้ายดอกกระเจียวนะคะ แห้งตายไปเลยนะคะ ไม่มีใบไม่มีอะไรเลย แต่ว่าหัวของเพิ่นก็ยังอยู่นะ ทุกคนอย่าเพิ่งรื้อออกไปทิ้งนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ตายเด้อ บางคนเข้าใจว่าเออ มันไม่มีใบแล้วมันตายไม่นะคะ ปีต่อไปมันก็เกิดอีกเด้อ เดือน ประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาอย่างเงี้ย ตุลาพฤศจิกาธันวาอย่างเงี้ย ไม่มีใบแล้วนะคะ ก็จะมีหัว ดอกของมันจะขึ้นเดือนกุมภานะคะ จะขึ้นแค่ต้นเดียวนะคะ หรือที่เขาจะเรียกว่า ดอกกล้วยไม้ดินนะคะอันนี้เป็นประเภทเดียวกันกับดอกกล้วยไม้ดินนะคะ ดอกกล้วยไม้ดินเนาะโอ้ย โทรศัพท์ไปเริ่มดับอีกแล้วทุกคนจ้ะ โอ้สิอัดได้เท่าไหร่เนาะวันนี้บ่ได้ไปอัดในห้องแอร์ นี่มีเรื่องพูดคุยกับทุกคนนะคะ เรื่อง คุยไปเรื่อยนี่แหละทุกคนไม่มีอะไรมากเนาะตามสไตล์ของ KPP พูดไปด้วยคุยไปด้วยเนาะพูดไปด้วยแพ็คของไปด้วยทำงานไปด้วย เพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ไอก็สีออกไปข้างนอกข้างนอก วันนี้วันที่ 22 ที่ผ่านมาไอก็ได้รับเงินจาก YouTube นะคะ คือไอบอกเนาะการทำช่องของไอนี่ก็คือ ไอก็ปานพี่น้อง ปานพี่น้องกับปานคนในครอบครัวของไอมีอะไรไอก็จะพูดคุยกับทุกคนเนาะพูดให้ฟังนะสำหรับคนที่คิดว่าเออโอ้อวดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าสมมติว่าคนที่อยากทำ YouTube แล้วรู้สึกว่าเอออยู่บ้าน เราทำ YouTube เราก็มีรายรับอย่างเงี้ยเราทำดีกว่าขนาดน้องไอมันยังทำได้ ทุกคนก็ได้อย่างเงี้ยทำ YouTube นะคะ สิ่งเดียวที่เราต้องมีเลย ก็เหมือนกับทำทุกอาชีพแหละทุกคน สิ่งเดียวที่เราต้องมีนะก็คือความขยันนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์เยอะนะคะ ทุกคน ยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์เยอะถ้าเราขี้เกียจก็ได้น้อยนะคะอยู่ที่ว่าเราจะขยันไหมเราเป็นคนขยันไหมอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับเดือนนี้นะคะ YouTube ของอายก็เคยบอกแล้วได้แค่ ขายแอร์ซื้อแอร์ได้แค่ซื้อแอร์มาติดห้องสีชมพูเนาะ อายได้ทั้งหมดเดือนนี้นะคะ เราไม่เฟกกันนะคะทุกคนเราพูดความจริงเนาะ เราพูดความจริงเนาะ อายก็จะบอกความจริงกับทุกคนนะ เนี่ย เดือนที่แล้วเนาะ ฮ้อนพี่น้องจ้ะ อาจจะมืดหน่อยนะ ไหนนะ เดือนที่แล้วเดือนเมษาเราจะได้รับรายรับของเดือน มีนานะคะ498เหรียญเท่านั้นนะคะแล้วก็ประมาณหักภาษีแล้วก็อยู่ที่ 17,000 กว่าๆแค่นั้นเองไอ้ซื้อแอร์ก็ 15,000 นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็เลยเป็นเหตุผลว่าไอ้ก็มาขายของกระจุกกระจิกแต่ตอนนี้ชีวิตของไอ้ก็เริ่มจะลงตัวมากกว่าแต่ก่อนแล้วนะนั่นก็คือรู้จักใช้ตังค์แล้วแต่ก่อนนี้น้องโบยังเอ่ยขึ้นมาเลยว่าไอ้ให้น้องโบไปกดเงินเนี่ยไอ้ให้กดครั้งละหมื่นนะคะทุกคนครั้งละหมื่นใน3วันเนี่ยไอ้ไปกดอีกแล้วไปกดอีกแล้วใช้เงินค่อนข้างที่จะเปลืองแบงค์พันอย่างเงี้ย เวลาที่ ไอ้แตกแบงค์พันอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะมีทอนสักเท่าไหร่นะคะแต่ทุกวันเนี้ยไอ้กดทีละพัน 2,000แค่นั้นเอง นะคะแล้วก็หานั่นหานี่ขายให้มันแบบว่าชีวิตมันลงตัวเนาะ นั่นแหละค่ะคนเราอะถ้าสมมติว่าเราขยัน ยังไงเราก็ อยู่รอดนะคะทุกคนจ้ะ ยังไงเราก็อยู่รอดปลอดภัยอันนี้ไอ้ก็แถมไปนี่เป็นหัวมันนะคะไอ้แถมไปปลูกติดคือเก่า แล้วก็ไอ้ก็จะใส่บับเบิ้ลให้ทุกคนเด้อจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย แต่ละเดือนรายรับก็ได้ไม่เท่ากันเดือนที่แล้วอะไรเท่าใดได้หลายกว่านี้อยู่จังน้อยแต่เดือนนี้นะคะทั้งที่ ไอ้ก็ลงคลิป2คลิปต่อวันนะคะแต่ด้วยความที่ยังว่าแหละทุกคนจ้ะ YouTube ทุกวันเนี้ยไม่ว่าอะไรมันก็เดี๋ยวก็กดนั่นกดนี่กดเยอะแยะไปหมดนะคะ กดเยอะไปหมดจนแบบว่าบางครั้งเราไม่รู้ว่าเราจะยังไงอะนะส่วน Facebook ก็ไม่ผ่านสักทีแต่ก็ทำไปเรื่อยๆเล่นซื่อๆยังเล่นนะสิว่าไปถ้าสมมติว่า อยากได้แต่เงินเพิ่มแบบนี้มันเมื่อยนะคะไม่ว่าเราทำอะไรก็ช่างถ้าสมมติว่าเราหวังจนเยอะเกินไปเราจะเหนื่อยนะคะทุกคนถ้าเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยความเหนื่อยก็จะน้อยลงเนาะ ความเหนื่อยมันก็จะน้อยลงนะคะเราไม่ต้องหวังถ้าสมมติว่าเราได้เราก็ถือซะว่าเป็นของขวัญกับคนขยันอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตัวอาย รายรับแต่ละเดือนน้อยลงแบบน้อยลง รายรับของอายแต่ก่อนนั้นถ้าสมมติว่าจาก 100% ใช่ไหม คู่มือนี้ของอายเนี่ยอายคิดว่าประมาณแค่ 30% กับสิ่งที่อาย ได้รับแต่ก่อนนะคะแต่สิ่งที่อายทำก็คือความมัธยัสถ์นะความประหยัดเยอะกว่าเดิมนะ ความประหยัดนี้ไอเยอะกว่าเดิมเลยเสื้อผ้าอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยจะได้ซื้อเลยนะ เสื้อผ้าจะไม่ค่อยได้ซื้อแล้วก็ อะไรที่แบบ ที่ไม่สำคัญอย่างเงี้ย ไอก็จะไม่ซื้อนะคะอาจจะรู้ว่าสิ่งนี้สมควรซื้อไหม สิ่งนี้สมควร เอาไว้นะอย่างประมาณนี้นะนั่นแหละค่ะก็ทำให้แบบ เป็นคนที่แบบ มันก็อาจจะมีแบบว่าแมงกัดบ้างนะทุกคนด้วยความที่มันเป็นของธรรมชาติเนาะ อาจจะมีสวยบ้างขี้เหร่บ้างก็ อย่าว่าให้อายนะคะทุกคนของธรรมชาติมันก็จะประมาณนี้นะคะมันก็จะมีทั้งสวยไม่สวยเนาะ บางคนสิว่าโอ้น้องอายทำไมส่งอย่างนี้ไม่พี่เคยบอกนะคะว่ามันไม่สามารถที่จะคัดไซส์ว่าเอาสำนี้นะ เอาเท่านี้นะอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะทุกคนเพราะว่า มันสามารถที่จะไปได้แบบเล็กน้อยผสมกันไปนะคะของธรรมชาติเนาะเราไม่สามารถบรรจุได้เราไม่สามารถบังคับได้ว่าต้องใหญ่เท่ากันนะอย่างประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อพยายาม ไอก็อยากให้ทุกคนเข้าใจไอบ้างเนาะบ่แม่นว่าได้รับของมาทำไมมีต้นเล็กต้นใหญ่อย่างประมาณนี้นะคะของธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะเข้าใจกันนะ เข้าใจไอแน่เด้อค่ะเด้อไอก็ วันนี้ก็ แพ็คก่อนเดี๋ยวไอก็จะไปเรียกน้องโบ มาส่ง ขอบคุณอีหลีถ้าไอบ่มีพี่น้องเนี่ยไอก็บ่รู้ว่าไอสิหาเงินทางไหนนะคะรายรับบางครั้งมันก็เยอะขึ้นนะคะ บางครั้งกับแบบว่าคือ ค่าแอร์อย่างเงี้ยไอก็แค่เปรียบเทียบว่ามัน ได้เงินจาก YouTube ประมาณนี้อย่างประมาณนี้จริงๆไอก็เอาเงินที่เก็บค่าเช่าแหละค่ะไปซื้อเนาะ ไอก็เบิกกับน้องสาวมาจำนวนเงินจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะ เอามาเจาะน้ำนะคะเจาะน้ำสอง มาเจาะน้ำเอามา ติดแอร์แอร์นี่ไอถามทุกห้องเลยนะคะว่าจะเอาไหมเพราะว่าไอขึ้นฮอดใจเขาใจเราห้องสี่เหลี่ยมอ่ะพี่น้องจ๋าแค่พัดลมอันเดียวมันไม่พอแน่นอนไอถามทุกห้องเลยแต่ว่าเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนยังอยู่ได้นะห้องไหนอยู่ไม่ได้ไอก็จะติดให้เลยนะคะทุกคนใจเขาใจเฮาเนาะบางเทื่อคือเฮาฮ้อนอีหลีแบบนี้นะเฮาอยู่บ่ได้เฮาก็จำเป็นต้องอยากมีแอร์แบบนี้นะตัวไอก็เหมือนกันเวลาฮ้อนแห้งๆเก็มีแอร์ก็มีแห้งอย่างประมาณนี้นะทุกคน เนาะกลับมาพูดคุยกับทุกคนว่าแต่ละเดือนไอก็จะมาบอกทุกคนว่า ไอได้เงินจาก YouTube เท่าไหร่อย่างประมาณนี้เนาะแต่สำหรับคนที่คิดว่าไอมาว่าเพื่ออวดอ้างมาอวดอ้างเลยอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะแต่สำหรับคนที่คิดว่า น้องอายมันก็เก่งเนาะอย่างประมาณนี้นะมันก็สามารถที่จะ ทำได้พี่ก็ต้องทำได้ถ้าสมมุติว่ามองให้เป็นกำลังใจไอก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคนที่เข้าใจแล้วก็ขอบคุณคนที่ไม่เข้าใจเนาะวันหนึ่งชีวิตของคนเราอ่ะไอคิดว่าไม่มีใครที่จะ คิดบวกได้ตลอดไม่มีใครจะคิดลบได้ตลอดแล้วก็ไม่มีใครที่จะท้อตลอดทุกคนอ่ะต้องมีวันที่ท้อ วันที่มีความสุขวันที่มีความทุกข์ ปะปนกันไปนะคะทุกคน แล้วก็สิ่งที่ความสามารถของคนไอบอกเลยว่าไม่มีใครที่จะ ยอมอดตายอันนี้เรื่องจริงนะ ขนาดว่าหมูมากาไก่แมวเป็ดอย่างแบบนี้มันหัวมันอยากมันยังไปหากินแล้วเฮาเป็นคนแท้ๆเฮาสิอายหมูหมากาไก่บ่แบบนี้นะ บางคนก็เว้าใส่อายก็เว้าโพดเว้าเหลือที่อายบอกว่าเงิน จังนั้นเว้าเรื่องแบบ การหาเงินของอายนี่นะก็ให้อายเปิดรับบริจาคแบบนี้มันใช่หรอแบบนี้นะความคิดของอาย มือก็มีตีนก็มีสิให้อายเปิดรับบริจาคมันก็บ่แม่นแล้วบางเทื่อมันก็เกินไปสำหรับคนที่เว้าใส่ก็ได้นะคะ เคยสุขเคยสบายบัดสุดท้ายมาอยู่แบบนี้แล้วเป็นไงล่ะทำอะไรไม่เป็นถ้าอายเฮ็ดบ่เป็นน่ะผู้อื่นสิเฮ็ดเป็นบ่อายเว้าอีหลีอายบ่ได้ย่องเจ้าของเลยจ้ะ อายนี่ทำทุกอย่างเกือบจะเป็นนะแม้แต่บางครั้งอ่ะสิ่งที่ผู้หญิงบางคนทำไม่ได้อ่ะงานผู้ชายอย่างเงี้ยอายยังไม่เคยเกี่ยงเลยรู้จักอายหรือยังมาพูดให้อายอย่างเงี้ย อายอยากตั้งคำถามรู้จักอายหรือยังอยากพูดให้อาย เนาะถ้ายังไม่รู้จักก็อย่าเว่าให้คนอื่นนะคะบางครั้ง ไม่ให้กำลังใจ ไม่ให้กำลังใจไม่เป็นไรแต่ก็แค่อย่าทำร้ายน้ำใจกันก็พอ การที่อยู่ในโลกใบนี้นะคะพี่น้องฮู้บ่คนคนหนึ่งอ่ะ ไอ้เคยบอกเสมอแค่คอมเมนต์อ่ะบ่งบอกถึงว่าคนคนนั้นเป็นคนยังไงไอ้บอกเลย นะคะบ่แม่นว่า พี่น้องเคยไปอ่านคอมเมนต์แบบช่องอื่นบ่เวลาคอมเมนต์แบบนี้เขาหูเลยว่าคนคนนั้นเป็นยังไงอย่างประมาณนี้ แต่ อันนี้ก็มันก็เป็นสิทธิของเขาแต่ไอก็เป็นสิทธิของไอที่ไอสามารถที่จะมาตอบโต้ได้ใช่ไหมคะไอก็มาตอบโต้นะคะมาตอบมาโต้มาเว้าแต่ว่าคนที่พูดให้ไอเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกัน นั่นแหละค่ะต่างคนก็ต่างมีสิทธิ์ในการที่สิเว้าสิตักสิเตือนเนาะแต่ไอสิบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจทำร้ายน้ำใจทุกอย่างรู้ว่าคนคนนั้นเป็นคนอย่างไรอันนี้คือเรื่องจริงนะคะ บางครั้งนะการที่เรารู้สึกว่าการที่เราคิดบ่ดีหรือคิดอีหยังก็อย่าเก็บไว้ในใจนี่บ่ต้องไปแสดงออกบ่แม่นแค่อายที่เห็น ทุกคนที่เข้าไปเม้นทุกคนที่เข้าไปอ่านเขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ เก็บไว้ในใจเหอะ บางเทื่อน่ะ เวลาอายเว้าหยังมันเขาก็สิว่าให้อาย ทำไมเดี๋ยวนี้พูดแรง ฮ้าว อายถืกกระทำนี่จักจะปีละ 6-7 ปีละนะ พออายเว้าแบบนี้พัดรับบ่ได้ ทั้งๆ ที่อายก็บ่เคยด่า บ่เคยว่าไผ อายเว้า อายก็เว้าในแบบของอาย อายเว้าอะไรก็เว้าในแบบของอาย อายบ่เคยแบบไปด่า อายไม่เคยพูดไม่เพราะออกสื่อนะ เวลาอายเก็บกดจริงๆ อายก็พูดในแบบของอายที่แบบค่อนข้างที่จะ ก็มีมารยาทอยู่นะ ในความคิดของอายนะทุกคนจ้ะ โอเค วันนี้ก็มาพูดคุยกับทุกคน มาบอกทุกคนว่าเดือนนี้อายได้เงินเดือนเท่านี้ พอได้ค่าแอร์ ค่ากินก็ขายอึ่งกินไปอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้เนาะ ชีวิตของเรามันต้องเดินหน้านะคะ ห้ามถอยหลังนะคะ คนเฮานี่มีสองมือ หนึ่งสมอง สองเท้า สิ่งที่ทำให้ตัวเองไปรอดคือความอดทน ความสู้เท่านั้นเอง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย